สบายดี สบายดีพ่อพี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว หรือต่างประเทศเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกื่มใจสว่างคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวกื่มใจสว่างอยู่ไสพี่น้อง บรรยากาศแปลกๆ เนาะ ตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้สาวกื่มมาอยู่สันภูพี่น้อง นอนอยู่เทิงภู อาศัยอยู่เทิงภูเด้อพี่น้อง ภู เบิ่งสาวกื่ม ให้บอกพี่น้องทางภู เป็นภูเนาะ ขึ้นภูลงภูขึ้นมา ป๊า เมื่อคืนนี้พี่น้อง สัญญาณโทรศัพท์ก็บ่มีเลย บ่ได้ลงคลิปว่าสิอัปเดตคลิป ลงคลิปก็บ่มีพี่น้อง มันมีแบบค่อยๆ นะพี่น้อง มีค่อยๆ มีหน่อย แล้วก็บ่สามารถโหลดคลิปได้พี่น้อง สาวกื่มตอนนี้ก็พักเซาอยู่เฮือนของคนฮู้จักที่ว่ามาอาศัยอยู่ เพราะว่าแถวนี้บ่มีโฮงแฮม บ่มีบ้านพักเนาะพี่น้อง ก็เลยเข้ามาอยู่สันภู เพราะว่าสิเอาเครื่องมาแจก บัดนี้ก็มาอาศัยอยู่เฮือนเพิ่น เฮือนอันนี้ผู้เพิ่นมีแน่พี่น้อง ผู้เพิ่นมีแน่ก็เนาะ เมื่อคืนนี้บ่ได้นอน <laughs> พัดลมก็บ่มีพี่น้อง นอนธรรมชาติเลย สาวกื่มก็หลับอยู่พี่น้อง แต่ก็บ่สนิทปานใด ตาว่าพี่น้อง ขอบตาบวมแล้ว นอนบ่หลับ นอนบ่หลับ ขอบตาบวมแล้วพี่น้อง แล้วก็นอนกับสาวหลายคืนนี้ นอนอยู่กลางเฮือนเพิ่น นอนแบบธรรมชาติเลย บรรยากาศก็บ่เคยนอนบ่ได้มาโดนแล้วพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้เฮาก็สิเอาเครื่องไปแจกอยู่ทางนอกเนาะพี่น้อง เฮาสิแจกในหมู่บ้านบ่ได้ อันนี้หมู่บ้านนี่ 70 หลังคาเฮือน เฮาสิแจกในหมู่บ้านนี่บ่ได้ เพราะว่าคล้ายๆ ว่าป้าพี่น้อง เป็ด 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 คล้ายๆ ว่าเครื่องนะฮะ เฮาเอามาถุง เฮาเอามา 20 ถุงเนาะ ถุงแบบอาหารการกินเนาะ ที่ใส่อยู่ในนั้น แล้วก็แก๊สข้าวประมาณ 10 ปลายแก๊สแหละ ถ้าสมมุติเฮาแจก แต่ผู้หนึ่งได้ ผู้หนึ่งบ่ได้ มันสิเกิดปัญหาเนาะ อยู่นี่คือแบบว่าส่วนหลายบ่มี ส่วนหลายเขาบ่ได้เข้าโรงเรียนพี่น้อง แล้วเขาสิเข้าใจยากบางคนนะพี่น้อง ไปเฮ็ดให้แบบว่า ก็เลยต้องถามเพิ่นเนาะ ถามผู้เพิ่นอยู่นี่ ผู้เพิ่นเฮามาอาศัยเพิ่นนอนนะ เพิ่นก็ว่าเฮาต้องไปให้บ่อนใดบ่อนหนึ่งเนาะ อยู่เถียงนา แล้วก็เอาไปปะอยู่หั่น แล้วก็เอาไว้เพิ่นแจกผู้ที่ทุกข์ยากอะไร รอให้เพิ่นให้ตามหลัง แต่เฮาสิหาเลาะถ่ายคลิป ถ่ายแล้วก็สิเมือเนาะ ถ้าเกิดว่าไปถ่ายคลิปแล้ว ถ้าเกิดรอบหน้ามีการช่วยเหลือขึ้นมา เฮามา เฮาจะสิมาใหม่เนาะ อันนี้เฮาก็มาลองเบิ่งก่อน เพราะว่าเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง แล้วก็มีเพิ่นบอกว่าบ้านอยู่ในอีก 15 กิโลนี่สิมีหมู่บ้านหนึ่งบ่มีไฟฟ้า ก็คือเวลาตอนเช้ากับเวลาตำข้าวก็ต้องใช้มือตำเนาะ แต่เฮาต้องขี่รถเข้าไปอีก 15 กิโล สาวกื่มก็เลยบ่ได้เข้าไป เพราะว่าเฮาย้านฝนตก มื้อนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้ว สิฟ้าวไปแจกเครื่อง เอาเครื่องไปไว้เพิ่นแจกเนาะ อยู่หม่องเถียงนาทางนอกพู้นแหละ แล้วเฮาก็สิไปหาเลาะถ่ายคลิป เฮาก็สิเมือ เพราะว่าเฮาก็มาช่วงฝนแน่ แล้วก็ลำบากแน่ ก็อยากมา สาวกื่มใจฮ้อนโพด มาเบิ่งลาดเลาสถานการณ์ บัดฝนเบิดก็จั่งสิมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มาเจอพี่น้องที่ว่าทุกข์ยากลำบากหลายกว่าเฮา ก็รู้สึกว่ามันก็ มาอยู่อีกแบบหนึ่งก็คิดอยู่ว่า เฮามาอยู่ปะเนี่ยเฮามาอยู่คืนหนึ่งนะพี่น้อง <laughs> ถือว่าเป็นการพิสูจน์เจ้าของว่าเฮาเคยอยู่สบายๆนะ พอมาเจอไปสิแล้วโอ้แบบต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความ ใจหักเนาะในสิ่งที่เฮาเฮ็ดนะว่าเป็น YouTube ก็คือว่า เสียสละมาเป็นผู้ให้แล้วก็เสียสละอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้สบายเปิดคลิปอยู่พี่น้อง ตื่นลุกมาสะกึมกาตื่นแต่หมอกฟ้าฝนอยากตก ใครว่า อากาศครึมๆเนาะพายุสิเข้าหรือจังได๋ก็บ่ฮู้ แต่บรรยากาศแต่ละเฮือนเนี่ย งัวควายหลายๆพี่น้องแต่ละเฮือน อันนี้เฮือนกะเฮือนผู้เพิ่นมีนี่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นมีแน่เนาะมีฐานะแน่เฮือนเพิ่นใหม่หลังว่าไงเฮานอนอยู่นี่เมื่อคืนนี่ ทางเข้ามากับจากทางดำขึ้นมาภูประมาณ35กิโล ทางนี่บ่อยากสิเว้า เดี๋ยวสิอัพคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็หาออกเขาก็สิไปหาแจกเครื่องแจกของแล้วก็ ถ่ายคลิปแล้วก็สิเมื่อพี่น้องเอ้ย โอเคเพื่อนพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสกุลใจสว่างเด้อพี่น้อง อันนี้มันบริติดทางดำเด้อพี่น้องขึ้นมาถึงภูเลยขึ้นมาสันภูเนาะอยู่ในหน่วยภูเขาเอาไซอยู่ในภูในหยังนะพี่น้องเลยเนี่ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะเวลาขับรถก็อยากถ่ายคลิปก็ถ่ายบ่ได้เพราะว่าไปตามภูย่าน ทางกับทางมันเป็นทางแดงทางลื่นเนี่ยย่านรถลงขางเหวเนาะเขาก็ระวังเนี่ยพี่น้องเอ้ย ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์สกุมเนี่ยเดี๋ยวสิพากึมสิพาไปเบิ่งเด้อ ไปเบิ่งบรรยากาศหมู่บ้านแล้วก็ตามหมู่บ้านมีหยังแหน่พอเข้ามาเขาต้อง ได้ขอรับความอนุญาตได้รับอนุญาตจากพ่อบ้านเนาะผู้ปกครองซะก่อนเขาเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันสิเกิดปัญหาผิดเถียงกันมันสิยาก พออยู่ไสก็ต้องคิดตามระเบียบ ของแต่ละพื้นที่เนาะพี่น้องมีกฎ มีวัฒนธรรมมีข้อบังคับมี อิหยังจะได้เขาก็ต้องถามเพิ่นก่อนว่าสิมา บ่ซั่นมันก็ผิดกฎระเบียบเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ฝนตกอีกแล้วพี่น้องไปบ่ได้บ่เนี่ยหนทางสิเอานี่เข้าไป เถียงเพิ่นเนาะยันครัวฮักพี่น้องครัวแบบชั่วคราวนะพี่น้อง สิเอาเครื่องไปป้าไว้หน้าเพิ่นเนาะเพื่อว่าให้เพิ่นแจกต่อเพราะว่าเฮาสิบ่ได้แจกเองเพราะว่า มันสิมีปัญหาเนาะให้เพิ่นเป็นคนแจกคนจ่ายเพราะว่าเครื่องก็บ่ได้
เขาเจ้าใส่ทอเขาเจ้าก็ยังไปได้อะ
อันนี้ได้
มันก็บ่รักอะไรเท่าเขาก็สิปลายแก๊ส
นี่คือ วัดใจวะ
ของเราเด้อเขาแล้วเขาก็เที่ยวอยู่
วัดใจแบบว่าแบบไว้นะคือแบบ แบบว่าบุบแบบว่าใส่จะจวดนะบ่อยแบบเตื้อยนะ
<laughs> หัดใจพี่น้องบ่ใส่สกุมวึบเลยสกุม
แบบจะจวดเลย
อาจับมึงสิบ่เอาข่าวลงเลยจังได๋จังสิเอาไปเพราะมันหนักแฮงนะ เอาลงเลยเอาจังสิเอาเข้าไป มันหนักทั้งเขาเพราะทั้งเขาบ่หลายก็หาจังจะมาค้นเอา แก่ท่อจักร้อยท่อ เอาสิได้ อ้าย แก่ตัวเขาบ่ได้กิน อุปสรรคมากมายเนาะ สลายเพื่อสิเข้าไป ก็คือบ่อยากเสี่ยงเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเอารถเข้าไป อย่าเอานี่ลงก่อน ให้มันเบาๆ หน่อยหนึ่ง เฮาจะขี่รถเข้าไป เพราะว่าเฮาย้านขัวน้อยๆ มันสิหัก ทางเข้านาเพิ่น แล้วก็สิเอาเครื่องมาไว้อยู่นี่ แล้วสิปาเพิ่นแจกเนาะพี่น้อง เพราะเครื่องเฮาได้มากะหลายอยู่ แต่ว่า
100 โลแล้วได้นี่ออก
ถ้าเฮาสมมุติว่าเฮาสิแจก มันบ่ครบทุกเฮือนเนาะ เพิ่นก็สิว่าในหมู่บ้านนั่นน่ะ แบบลักษณะ
จันแม่จะส่งมา
ได้แล้วเบิ่งแล้วพ่อ น่าจะได้แล้วอ้าย มันสิไปลงมือ
นี่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ย้านมันหักเนาะ ฮะ เวียดอยู่ เสียวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ หนองน้ำเพิ่นเนาะ ตอนนี้ฝนกำลังตกปล่อยๆ บรรยากาศเทิงภูเขาเนาะ สบายดี
ตายวันสวรรค์หมดไปแบบวันสวรรค์
สบายดี
บายดี
โดย
สบายดี
โดย
ไปนี่สบายดี คนพี่น้อง FC เบิดทุกกูทุกคนเด้อบ่จะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะ มันนี้ก็พอๆกับสองส geum chaysavang คือเก่าพี่น้องส geum ฮะเคยเห็นขอกไก่บ่สไลด์นี่
ขอบใจเพิ่นกระคักก็สะกึมสูงสูงเนาะ
แม่น โอ้ขอกไก่เนาะ ทางแถวบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีได้อแบบนี้
โอ้มาก็มีเพิ่นกำลังหนึ่งเขาบ่
ตารางก็มีตำหูพี่น้องคือบ้านเฮาเขาตะกี้เนาะ มีเป็ด
ตำหูเนาะแต่ว่าตอนนี้ ยังบ่ทันแล้วเนาะจะเป็นหูเพิ่นเนาะตำกินตำ
อืม ชิ้นพนุงชิ้นแบบเพิ่นตำพนุงเองตำเองได้สไลด์ชิ้นอันนี้
แม่นเนาะ
เพิ่นให้หาวังกี้คืนหนึ่ง
แต่ว่าเฮามาทางบ้านนี่มักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังเนาะ
แม่เรื่องเป็ด
บวชเขาเพิ่นเด้อพี่น้อง
ก็หมายเปิด
ชิ้นนี่เพิ่นตำไม่ใช่เพิ่นชิ้นตำเพิ่นใส่เอง
ขอเปิดเบิ่งหน่อยเด้อ
ตำเองใส่เอง
ป้าหนึ่งเข่าเนาะ เป็นข้าวเช้าบ่นี่
กายยามกินแล้วเนาะสไลด์
ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงเนาะก็สิไปถามเพิ่นเนาะ
นุ่งส่งไหมลูก ตอนนี้ให้เพิ่นเอาแพรตุ่มลูกเพิ่นก็พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มีส่งเพิ่นเอาส่งซักส่งเปียกเบิดเนาะส่งบ่มีเนาะ เฮาเอามาแจกกินอย่างกับเบิดเลยพี่น้องมันบ่พอกันเพราะว่า คือว่ามันสิบ่ได้ขายดีปานนี้เนาะสไลด์
สบายดีที่ได้นะ
โอ้นี่เป็ดน้อยอยู่กับเป็ดน้อย
สบายดีได้เนาะ
สบายดีบักล่า สบายดี
ไอ้ชื่อหยังก็
นี่
ยกมือนำเด้อสบายดีจ้ะยกมือเด้อ
โดย
อืม
สบายดีอ้าย สบายดีบักล่า
สบายดีละ
สบายดีกับปินหลังใส่บ่สบายดีซ้ำบาด
มีลูกจะคนอีกอย่าง
สาม
ผู้ชายเบิดเลยบ่นี่
ผู้ชายหมด
คือเอาลูกหลายคนแท้เนาะอ้าย
โอ้เป็ดหลายแท้
กินยาคุมซักยาคุมเด้อ
โดย
บ่มี
แต่กลุ่มเป็นสัมภาษณ์
สบายดีอ้าย
สบายดี
เพราะว่าเฮาอึดข้าวอึดน้ำเฮาสิไปเอาลูกหลายคนบ่ได้เนาะอ้ายแม่นบ่เฮาบ่ถือบ่
โดย
อ้ายชื่อหยังน้อ
ทองดี
อ้ายทองดี
โดย
เมียไปใช้ซะตอนนี้
เป็นโลกกา
โลกาดหน้าเจ้าของเองบ่หรือว่ารับจ้าง
หนาเขา
รับจ้าง
โดย
เป็นบ้านบ่คือเป็นมัด
บ่ แบบว่าดำเป็นวัน
วัน50
โดย
โอ้ อันนั้นเป็นหนึ่งข้าวเช้าบ่อ้ายนะ
โดย
เอาคือหนึ่ง
มีเขา
เอาเลย
บ่มีข้าวกิน
แล้วอ้ายหนึ่งนี่
เขาพ่อเฒ่าเช้านี้
โอ้แบบว่าได้เข้ามาก็เลยมาแล้วก็เลยหนึ่งสวย
โดย
คือว่าลูกๆไอ้ท่านได้กินข้าวจากคน
กินแล้ว กินมี
กินมี
โดย
อ้ายมีลูกจากคนอ้ายน่ะ
สาม
ผู้ชายไปเลย
โดย
โอ้ผู้ชายล้วนๆเนาะก็ดีเนาะเพราะว่าเข้าไปครอบครัวหนึ่งก็เพิ่นอยากได้ผู้ชายแต่ว่าได้ผู้หญิงเนาะ
โดย
แต่อ้ายมีลูกชายทั้งสามคน
นี่ลูกมันเนาะลูกน้อยเนาะลูกอัน
อ้ายทองดีนี่อายุจักปีแล้วอ้ายทองดีนี่
มันเศร้าปลายเศร้าหาเศร้า
โอ้อ้ายนี่เป็นคนใน
อายุประมาณ 25-26ปีเนาะพี่น้อง
บ้านนี่แม่นบ่
เพราะบ้านยางพุ่น
แต่มาเอาเมียอยู่นี่
โดย
อ้ายนี่ก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
โดย
นานี่หลายบ่นานี่
บ่มีทำ กำลังสร้างโดย
บ่มีนา บ่มีจักไร่เลย
โดย
และข้าวน้ำซ้ำปลานี่อ้ายกินอยู่ไสซะ
หากินเช้าค่ำเลย
หากินเช้าค่ำ
มากินข้าวค่ำเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
สงสารอยู่
คือเคยไปหาหน่อไม้หน่อมันขุดเผือกขุดหยังมาแลกมาขายบ่อ้าย
โดย แล้วรับจ้างเป็นกรรมกร ยกไม้ติว
ยกไม้ติ้ว
โดย
ที่เพิ่นสิไปเฮ็ดทานบ่
บ่ แม่นลงโรงงาน
เพิ่นจ้างวันหนึ่งเท่าไหร่อ้าย
100,000
เป็นวันละแสน
วันละแสน
ก็ยกเบิดมือเบิดเบ้นพุ่นเนาะ
โดย
นักกันนักแล้วยกไม้เนาะ แล้วบัดนี้มาซื้อข้าวนี่เป็นกระสอบบ่หรือว่าเป็นกิโล
กิโลนะชอบนะ มัน เพียงสอบก็ซื้อสอบ
ทางนี้นี่กิโลเท่าไหร่อ้ายข้าวนี่
โล10ปลายแล้ว
อ๋อ
10ปลายพัน จากก็โลซาวเลย
คือว่าไปรับจ้างมาปุ๊บนี่ก็สิมาซื้อข้าวสารปั๊บบ่อ้าย
โดย
ซื้อเทื่อละแบบ5-6 โลบ่
โดย
แล้วบัดนี้มันมาได้จักเทื่อบัดนี้
สองมือ
สองมื้อ
โดย
อ๋อลูกอ้ายนี่จักปีหาจักปีลูกอ้ายแต่ละคนนี่ ผู้ใหญ่จักปีผู้ใหญ่นะ
พ่ออ้ายนั่นบ่
แม่น
ประมาณ7 ปีนี่แหละ
10 ปี
7
7ผู้ที่สองบ่นี่
โดย
จักปีซะ
ประมาณ5นี่แหละ5 6
5 6อันนี้ได้ลูกหลาน
3 ปีบ่2 ปี
7 6 3โอ้ <laughs> อ่างกันเนาะ
พ่อเลยจีสำ อย่าไปเอาอีกเลยเฮ้ย
โดย
แห้งบ่มีข้าวมีน้ำไปเอาอีกแห้งทุกข์แล้ว
เฮือนซ่านี่เฮ็ดเองบ่หรือว่าหาหมู่เฮ็ดซอยนี่
เฮ็ดเอง
โอ้เฮ็ดเองเนาะ
จ้างเขาบ่นี่
บ่
อ้ายนี่มีไฟฟ้าใช้บ่หรือว่าใช้ตะเกียงใช้ขี้กระบองบ่กระบอง
ใส่โคมเมาไต
อ๋อ
บ่มีไฟฟ้าเนาะ
ใส่โคม
โดย
แล้ววันนี้เวลาเบิดเอาไปสากใช้เป็นแบบว่าบ่มีอันสากบ่
สักอยู่เฮือนผู้เฒ่านี่
บ่ทางเฮือนพ่อเฒ่ามันมีไฟ
โดย
โอ้ก็ยังดีอยู่เนาะ
โดย
ค่าสิต่อมาจากเพิ่นก็มันแพงบ่
ก็บ่แพงแต่บ่มี <laughs> เวลาสิต่อ
บ่มีเงินซื้อสายซื้อหยังเนาะซื้อหลายอย่าง
โดย
คือนี่ไปหาอยู่ผู้ว่าอ้ายนี่
โดย มาแต่ให้
แถวนี้บ่ได้ค่อยมีถ่านเนาะใส่ดัง
โดยโดย
พื้นเอาส่วน
เฮ้ยน้องละไปชุมไฟให้ละจังได๋เขาเจ้าบ่สุกนะ
นี่อู้ล่ะ เด้อตลดอู้
แม่ผู้น้อยจันเขาเพิ่นบ่สุกเนาะผู้
เด้อตลดอู้
มื้อนี้นึ่งข้าวให้กินกับหยังอ้ายมีแนวกินแล้วบ่
กินเจียวปลาแดก
เขายาปลาแดก
<laughs> โดย
อันน้อยๆนี่ก็ป้อนข้าวแล้วบ่ป้อนหยังอันนี้
ป้อนแล้ว ป้อนกิน
เดี๋ยวกินข้าวกับเจียวปลาแดกเนาะมัน
จำปลาแดกป้อนลูกบ่ อ๋อ น้ำนี่อ้ายกินใช้น้ำนี่
น้ำสร้าง
ไก่บ่น้ำสางนี่
หุ่นอยู่นา
ไปหาบเอาเลยเนาะ
โดย
น้ำอาบได้จ้ะ
น้ำอาบว่าอยู่พุ่นแหละอยู่โรงเรียนพุ่น
การซักเสื้อผ้าคือสิยากเนาะมันไกล
น้ำบาดาล ยาก
แต่เวลาอ้ายไปตลาดนี่ไกลบ่ไปนี่
ไกล
ตลาดได้อ้ายไปนะ
เมืองพีนนี่แหละ
โอ
หนองมาม่าพุ่นเนาะ
้
โดย
ขี่รถจักรได้ไปเนาะ
โดยโดย
ทำสิเนาะ
อ้ายก็มีรถจักรบ่
บ่ ยืมรถเขา
นั่น
อ๋อลังตกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นไม่แต่ให้อ้ายไปย่อเอาแก๊สเข้าในรถเนี่ยปะ
ไปแม่น
อ้ายไปย่อเนี่ยพอครับถ้าจากเมื่อพอฝนตกนะพี่เนาะ
สนิทกันเนาะ
เขาก็สิไปมายากพอทางมันลื่นเนาะพี่น้องแล้วก็ทาง มันเป็นทางแบบทางแดงทางถนนแบบโอ้บ่อยากว่าทางเข้ามาพี่น้องเอ้ย เขาก็สิอ้ายเป็นไปย่อเอาเข่าเนาะอยู่ในรถเพื่อเขาก็สิเดินทางกลับเมื่อหน้าก็สิมาใหม่เพราะว่า เฮาก็ซอยเบื้องต้นก่อนพอสกึมก็ซื้อเองแล้วก็เอามาซอยเรือเพิ่นเนาะ ทางเฮาคือสกึมมารอบนี้ก็เป็นเงินสมทบของตัวเองที่มาซอยเรือพี่น้องบ่จะเป็น ค่าน้ำมันเนาะใบกลับหรือว่า ซื้อข้าวมาแจกให้เพิ่นคนที่อึดหิวคนที่ว่าขาดเคินอะไรก็ให้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ซอยเรือเพิ่นมนุษย์นำกันเนาะเอาบุญทำบุญเนาะพี่น้องเนาะทำบุญร่วมกันถ้าผู้น้องคนใดอยากให้เราเป็นสะพานบุญด้วยจากซอยเรือเข้ามาก็ยินดีเนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนเด้อ สกึมกับชาวบ้านนี่คลิปสกึมเป็นสไตล์สกึมเด้อพี่น้องสกึมสิบ่เปรียบเทียบตัวเองใส่ไผว่าคือไผเนาะ พอมี FC ว่าเออคือพ่อมีบ่สกึมบ่คือเนาะพอสกึมคือสไตล์สกึมแล้วก็บ่อยากคือไผเนาะเป็นโตเฮาดีที่สุด ซอยในแบบของเฮาทำให้ดีที่สุดงานเฮาให้งานเฮาออกมาดีที่สุดและบ่เปรียบเทียบกับไผเนาะได้อ้ายเอาไหม แก๊สหนึ่งเนาะรถมันมี30 36ห่อต้มกินก็สิได้เป็นเดือนพุ่นแหละ เพราะว่ากินมันสิมีสารอาหารครบเนาะอ้าย ลูกเจ้าก็สิได้วิตามินครบเด้อ
เข้าให้เนาะ
มันมี 32 ห่อ ข้าวห่อหนึ่งมันมีอาหารครบ อันนี้เนี่ย ไปลูกเจ้ากิน ก็มีแต่แนะนำบ่อยากให้มีลูกอีก เพราะว่าเฮาก็ทุกข์ยากขาดเขินเนาะ
แม่น
ไฮ่นาอึด ก็บ่อยากให้มี คือคุมกำเนิดได้ก็คุมมานี่ เข้าใจบ่
โดย
โดยเฮาก็ซอยเหลือเบื้องต้นได้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง โอเคอะ คลิปนี้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเฮากลับฟ้าววันนี้ ฝนก็สิตก กลับเมือกะทางก็บ่ดีเนาะ ถนนหนทางละลื่นพี่น้องเอ้ย ก็มาเบิ่งลาดเลาไว้ เพราะว่ารอบหน้าอาจสิมาใหม่ เพราะว่าเฮาก็บ่เคยมาหมู่บ้านนี่ เทิงภูนี่ บ้านเฮือนก็ห่างเนาะพี่น้อง ไกลความเจริญ แล้วก็มาซอยเหลือพี่น้องด้วยความจริงใจ ด้วยหัวใจอยากแบ่งปันเด้อพี่น้อง อันนี้คือทางนี้ก็บ่ได้หยัง บ่ได้มีไผ คือสาวกึมมานี่มาด้วยหัวใจเนาะ แล้วก็มาด้วยทุนของตัวเองเนาะ ที่มาซอยเหลือเนาะ กับบริผู้ใหญ่ผู้ใดให้มาเนาะ และสาวกึมก็บ่ไปเทียบสาวกึมใส่กับไผเนาะ ว่าคือผู้นั้นผู้นี้ สาวกึมบ่เทียบ สาวกึมคือสาวกึมเอง เป็นโตของสาวกึมเอง แล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็บ่เปรียบเทียบตัวเองกับไผอีกเนาะ เพราะคนเฮามันมีจุดยืนต่างกันเนาะพี่น้อง และสาวกึมก็บ่อยากไปเปรียบเทียบคนอื่น สาวกึมกับไผเนาะ แล้วก็เฮ็ดงานของเฮาให้ดีที่สุด เฮ็ดดี คิดดี ทำดี เว้าดี เพื่องานของเฮาจะออกมาดีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปเปรียบเทียบกับไผพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง สาวกึมก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจสาว geum chaysavang แหน่เด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี